เจ้าหมูจะจุมครับ เป็นตาอาจารย์สืบ
ชิดซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
<laughs> ส่ง รูป ข้อมูลมารูปถ่ายข้อมูลมาว่าต้องมาลองลาบร้านนี้อีดอก ชื่อว่าร้านลาบลุงตรีห้าป้ายหัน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 
เลี้ยวซ้ายไปยังซอยเทศบาลตำบลแม่ริมบ้านขอนตาลห้าแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยเทศบาลตำบลแม่ริมบ้านขอนตาลห้า
ป้ายชื่อว่าอยู่บ้านนอนขอนตาลนี่หรอ ผมก็เลยต้องโตยหอยอาจารย์สืบมา จะจวนลุงตีมาแล้วละลุงตีเพิ่นไปติดงานกฐินก็เลยพาคนเฒ่ามากินลาบลุงตรีที่จริงต้องลุงตีนำตางเพราะว่าชื่อลุงตีหรอก แต่บ่ฮู้เจ้าของลาบนี่จะโวเหมือนลุงตีโวก่อนยังบอกร้านนี้บ่เคยมานะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยเทศบาลตำบลแม่ริมบ้านขอนตาลห้าแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ก็เลยวันนี้จะมาลอง อาหาหันมีป้ายตั้งหน้า เออน่าจะมีป้ายหันลาบลุงตีนี่เออหันตอนนี้ยูเทิร์นมาที่ประมาณสักสองร้อยเมตรกะเนี่ยลาบลุงตี เปิดตั้งแต่เก้าโมงไปจนถึงสองทุ่ม โทรศัพท์ก็มีลาบสู้จุก้อยนี่เหรออ่าเดี๋ยวต้องจิ้มพอเหรอเลี้ยวซ้ายอีกอะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ออโต้ออโต้เปิดครับอ๋อต้องสื่อละเออออกง่ายอ๋อเปิดอยู่เปิดอยู่เปิดอยู่โอ้มีรถหลายกันเฮ้ยรถหลายกันไปเข้าพอกันเนอะชาบูชาชุมครับตอนนี้คือเมนูของเปิ้ลเนอะมีลูกลาบเนื้อลาบหมูลาบป่าน้ำตกตับหวานซ่าซุกดิบลูเพียจุเนื้อก้อยเนื้อเครื่องในสะดุ้งน้ำมันหอยต้มแซ่บหมูเนื้อตามนี้นะครับทางฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันเนอะนี่วันนี้เดี๋ยวต้องขอบคุณอาจารย์สืบนักๆที่แนะนำมาก็เลยว่าแต่วันนี้ผมลองกินลูกครับเจ้าหมูจะจุ่มหั่นหั่นหั่นไอ้สืบว่าลู่เด็ดนี่นะลองจิ้มพอเนาะที่จอดรถอาจจะยากหน่อยเนอะครับที่จอดรถบ่นักแต่ก็ถ้าไปมาก่อนก็ได้จอดก่อนตามนี้นะครับทางเข้าเข้าซอยมาประมาณสักสามเมตรมาแล้วครับจานแรกมาก็คือลาบควายดิบนี่แบ่งกันคนถ้วยคนจานนะครับอันนี้ของคนเฒ่าอันนี้ของผม ลาบดิบควายดิบ เดี๋ยวรอเมนูอื่น ต้องจิ้มเขาก่อนเนอะวันนี้เมนูโปรดของของยายอ้อนนะครับ กุ้งชุบแป้งทอด อาจารย์ซื้อแบบกรอบนี่นะ แล้วมีน้ำจิ้มมันโตย นี่แล้วก็
ซอสพริก
อันนี้คือ
ซาอันนี้ซาสู
ซาซุก
นี่กับแป้งนมย่าง
อันนี้ แป้งนมย่าง
อันนี้
อันนี้คือน้ำจิ้มของมัน
อันนี้ลูกเพี้ย
และนี่คืออย่าง
ลูกเพี้ย
ลูเพีย
น้องหมวยสั่งผิด
สุมาเถอะ น้องหมวยสั่งผิดผมแค่ได้ลู่แต่ลู่เฉยๆ แต่ว่าปรากฏน้องหมวยสั่งเป็นลู่เพียมา เออจำเป็นนะจำเป็นต้องกินนะ อันนี้เหรอ
อันนี้ต้มยำไส้ตัน
ต้มยำไส้ตัน อ๋อเจ้าหมวยเจ้าจุมขออนุญาตกินก่อนนะ เออ อันนี้เป็นเมนูของน้องหมวยสั่งมาก็คือตำบะโอแฟนคลับที่เป็นแม่ยิงในหั่นตำบะโอแล้วให้ใจน้ำตายเลย นิเนาะให้น้ำลายไหลเลยเนาะแต่แน่ๆตอนนี้ขอจดลาบก่อนเนอะลองจิ้มลาบก่อน ว่าจะเป็นจะได้บ้างครับตรงนี้ นี่มันต้องโอ่งพะโลงจะอีเนาะ <laughs> สักสามห้ากรัมเลยหมดแล้วครับนี่ <laughs> อันนี้จานหกสิบบาท ถ้าใครกินมักลาบต้องสั่งสักสองจานครับ
นี่ทำ
สักห้ากรัมนี่ก็จะหมดละ
กลมกล่อมเหรอ
ขออนุญาตจดกันเนอะจะหมดจะจุนลองกินกัน
โอ้โอ้
มาขออนุญาตจดกรัมที่สองกันเนอะจะหมดจะจุน
ใช่ขึ้นมาโอว่ะ
อืมตามที่เขาสั่งนะครับเอาแบบประเภทนักเพราะว่าคนเรากินเผ็ดไม่พอดี
เอาไหน เอาอย่าง
เด็ดๆครับ
โอ
เด็ดเด็ดเด็ดเครื่องถึง ส่วนอันนี้ขอจิ้มลูเพียสั่งพิษมาก็เลยต้องกินลูเพียครับอ่าลูเพียเนาะขออนุญาตจดกันเนอะจะหมดจะจุ่มลูเพียอืมขมดีฮะขมนะพระเราถูกใจคนเฒ่าลองคำลูเพียจุ่มครับ ตอนนี้ขออนุญาตจิ้มต้มยำไส้ตันก่อน เพราะว่าอืมน่าจะลำอยู่ครับอืมเขาถ่าเขาถ่าครับเขาถ่าไม่ลำแต๊ะอันนี้อันนี้เมนูซาซาซุกเนาะซาซุกซาซุ่มอะไรกันนะขออนุญาตจิ้มกันเนอะ โอ้รสชาติดีเลย จมูก จะจุ่มเด็ดเลย แต่นี่ขออยากกินแป้งนมย่างก่อน ที่แป้งนมย่างครับ อืมอ่อนนุ่ม กินง่าย แต่แน่ๆพยายามจิ้มอันนี้ก่อน
ขึ้นกำ น่ะ
กุ้ง
ขึ้นกำ
ขออนุญาตจิ้มกุ้งกันเนอะ
มือ
นี่ มากุ้งมาครับกุ้งทอดจะหมดจะจมจิ้มมากกุ้งทอดมาเนอะ ตอนนี้เนอะขออนุญาตโจดก่อน อาจารย์ซื้อบอกว่ามันมันกรอบพอดีนะต้องลองก่อน อือหือ มันจะเห็นกรุบกรับกว่าครับคุณหมู อือหือ อืมลำครับลำครับ อันนี้อันนี้คือน้องใหม่เป็นคนจิ้ม
มันถิ่นอยู่ในใจ
เป็นไงบ้าง ฮะ
เนาะเผ็ดเจ้า
เผ็ดเผ็ดเนาะ โอเค ขอเวลาจะมูจะจุ่มครับครบหมดหรือยัง
ครบแล้วเจ้า
ครบแล้วเนาะ
เดี๋ยวจะลาบคนเฮาอันใดนี้เนี่ย
อ๋อเลย อันเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกันเนอจะมูจะจุ่มเนอนี่อันนี้เมนูปิดท้ายก็คือชิ้นส้มหมก แต่มันมีใส่ไข่ตรงบนนี่นะ พอสีสันน่ากินนะครับจมูกชิ้นส้มหมกเป็นมาสามห่อด้วยกัน จะเป็นจะได้ เดี๋ยวขออนุญาตจิ้มก่อนเนอะ จิ้มก่อนอีแม่ ชิ้นส้มหมก อืม เด็ดเด็ดเด็ด สรุปแล้วนะครับวันนี้เมนูมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดครับ จะหมดหมดจะหมูพอสักครู่สักกำกันเนอะตอนนี้ขอเวลากินต่อไป อ่าตีฮ้านลาบลุงตรี นี่นะครับเปิ่นปลูกผักคนเดียวนะครับนี่ อันนี้เป็นผักกับลาบ ปลูกใน โฟมเลย อืม เก็บสดๆกินแต่นี่ จะหมูจะจุ่มเข้าฐานเนาะ ดูต่าง ฟักไฟ นี่ เพียบเลยครับนี่ ดูต่างท่อ โอ้พริกเม็ดเม็ด ถ้าไผ่คือแบบกลัวแบบเผ็ดนี่นะมาเอาพริก ตอนนี้ได้เลยเนอะ ฟักไฟ นี่ เพียบเลยครับนี่ ดูต่างท่อ โอ้ พริกเม็ดเม็ด ถ้าไผ่แบบกลัวแบบเผ็ดนี่นะมาเอาพริก ตอนนี้ได้เลยเนอะ เด็ดก่อเด็ดก่อเจ้าหมูเจ้าเอาละครับชาวพาเจ้าหมูเจ้าจุมหลังจากที่ผ่านไปประมาณสักเกิ่งชั่วโมง สภาพก็เห็นอันนี้คือจานของผมนี่ อันนี้จานของอุ้ยสวน
ไม่ใช่อยู่ เอาไว้
นี่ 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 อันนี้ตำโอของน้องหมวย อันนี้กุ้ง กุ้ง กุ้งทอด
ล้างมือ
อันนี้ซาซุก อันนี้ลาบหมู อันนี้จีนส้มเงี้ยว
หก
เอาจีนส้มหมก <laughs> จื่อนี่ใครนี่พ่องก็เต้าที่เห็นนะครับ เมนูที่สั่งมาตะกี้เนี่ย ก็มองเอี้ย มาเนอะมาเนอะจะมือจะจุม ร้านลาบลุงตรี บ้านนอนขอนตาลอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ ขอบคุณอาจารย์เสือตินแนะนำ เดี๋ยววันหลังให้ลุงตรีโวมามามาชิมพอเนอร์ลุงตรีโวเนอร์ อ่าโตยมานะครับจะหมดจะจม